ทุกคนเราอยู่ที่ทะเลสวยๆทรายขาวๆที่ไหนรู้ไหมลองทาย นั่งรถไฟมาลงแล้วก็เดินมาประมาณหนึ่งกิโล ก็จะลงทะเลหัวหินแห่งนี้จ้ะทุกคน นี่ฮะยามเย็นเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวจะไปแล้วฮะทุกคน นะฮะเดี๋ยวนั่งรถไฟต่อไปลงชุมพรจ้ะทุกคนจ๋า นะครับ ก็ มีการไว้มีการเล่น paragliding อยู่ตรงนู้นด้วยนะเป็นเหมือนกับเป็นว่าวอ่ะทุกคนใช้แรงพัดของลมอยู่เหนือทะเลทุกคนเขาเรียก paragliding ไม่ได้ parasailing นะถ้า parasailing นั้นจะเป็นคนฮะคนจะบินขึ้นไปกับ กับร่มด้วยทุกคนเห็นไหมตรงนี้ฮะ ถ้าเกิดไปตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไกลมากเลยนะก็จะเป็นเขาเต่า ก็จะเป็นเขาช่องกระจกก่อน เขาช่องกระจกนะทุกคน เห็นไหมใช่ไหมเรียกถูกไหม เขาช่องกระจกใช่ไหมตรงนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นประจวบนั้นเขาอะไรอ่ะทุกคน เขาอะไรอ่ะเอ๊ะหรือว่าตรงนั้นเขาช่องกระจกตรงนี้มันเขา เขาอะไรทุกคน เออนั่นแหละแต่มันมีเขาเต่าแน่นอนทะเลสวยกว่าที่นี่เยอะเลยเขาเต่านี่ทะเลสวยๆมาก เรามาจากราชบุรีจำได้ไหมไปดูคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวกลางคืนแต่ว่าไปไม่ถึงแล้วก็มารู้ทีหลังว่าน้องต้นข้าวเหมือนกับ ไม่ <clears throat> ได้ไปวัดที่เรากำลังจะไปอ่ะ ไปเราไปผิดเวลาเรานึกว่าสี่ทุ่มแต่จริงน้องเขาเลิกไปแล้วเขาไปเขาไปวัดดอนตูมก่อนหรือเปล่า เห็นมีคนมาบอกว่าเป็นงานที่สองนะวัดดอนตูมอ่ะแสดงว่าต้องไปเอ่อวัดพระศรีอานก่อนเราอ่ะพลาดไงแต่ด้วยพันพลาดที่แบบเหมือนชะตาฟ้าดินว่าอย่าไปเลยถ้าน้องไม่ได้ร้องในวัดก็จะไปทำไมเราอยากให้เห็นน้อง ร้องในวัดเพราะเป็นงานบุญจะได้ไปทำบุญด้วยแต่ว่าปรากฏว่าน้องลอกร้องนอกวัดฮะ เป็นสนามคล้ายๆกับ <clears throat> อยู่ตรงข้ามกับวัดพระศรีอาน ทุกคน เนี่ยขึ้นไปทางซ้ายมือข้างหน้าเราเดี๋ยวก็จะเป็นถนนเดินไปสถานีรถไฟหัวหินได้เอ๊ะทำไมมาเที่ยวนี้เราไม่เห็นรูปปั้นอนุสาวรีย์ของโผนกิ่งเพชรนะ เราเดินเลยมาแน่เลยเมื่อกี้เดินลงมา ทุกคนชอบไหมทะเลแบบนี้แต่อยากให้ทุกคนไปหาดทรายน้อยที่อยู่ตรงทางไปอุทยานราชภัฏแต่ว่าเลยไปนะเลยไปตรงทางเขาเต่าอ่ะสวยมากทุกคน อยากไปอีกอ่ะตอนนั้นมันนอนที่โรงแรมหัวหินเอ่อวิลล่านี่แหละ นะครับปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ให้เราค่ะ มีมอเตอร์ไซค์ให้เราเอ่อขี่ไป ถึงอุทยานราชภัฏแล้วก็ไปถึงนู้นเลยเขาเต่า ไปหาดทรายน้อยสวยมากหาดทรายน้อยจะเป็นแบบน้ำจะลึกกว่านี้แล้วก็จะสวยแบบว่า อ๋อเรียกว่าเป็นหาดเล็กๆเงียบๆแล้วก็ลึกๆคลื่นจะใหญ่ คลื่นจะใหญ่เล่น windsurf ได้เลยนี่เล่นไม่ได้คลื่นเล็กมาก น้องต้นข้าวคืนนี้เห็นว่า ไม่ได้ออกคอนเสิร์ตไปอัดรายการรายการ Twilight Show หรอ ช่องนี้อาจจะลงคลิปให้ช้าหน่อยนะทุกคนแต่ถ่ายไว้ก่อนนะวันนี้วันที่ห้า กุมภาพันธ์ทุกคน นะครับเราก็เดินทางกลับจะไปเลือกตั้งช่วงเลือกตั้งวันที่แปดใช่ไหมล่ะ ที่หาดใหญ่เฮ้ยหมาน่ารัก ก็ต้องรอว่าคลิปนี้จะไปพักที่โรงแรมที่ไหนเพื่อจะได้โพสต์คลิปนี้ได้เพราะเป็นอีกช่องหนึ่ง ส่วนอีกช่องหนึ่งอ่ะนั้นไม่ต้องใช้ Wi-Fi มันมีอยู่แล้วในตัวแต่อืดมากเรากำลังจะย้ายค่ายจากไม่ใช้ True Move แล้วน่ารักมาก ไม่ใช้ True Move แล้วจ้ะ อืดมากทุกคนคลิปหนึ่งบางคลิปใช้เวลาหกชั่วโมงกว่าทุกคนบางคลิปใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมง มันเกินไปทุกคนจ๋า ไม่ไหวแล้วเกินไปจริงๆช้ามากจ้ะอุตส่าห์ไปเปลี่ยนแล้วปรากฏว่า เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เลยกลับมาใช้ True Move เหมือนเดิม มันบอกว่าใช้อินเทอร์เน็ต เอ่อแบบไม่จำกัด ไม่ลด speed ทุกคนเราก็เชื่อไงเราก็เลยอ่ะไม่เปลี่ยนไป ดี แท็ก แล้วก็คือใช้ True Move เหมือนเดิม ก็เลยไว้ใจกลับจากบ้านลงโพสต์คลิปดูปรากฏว่ายังช้าเหมือนเดิมทุกคน โอ้ยไม่ไหวอ่ะ เป็นอะไรอ่ะมันเกินไปนะ หกชั่วโมงลงคลิปหนึ่งทุกคนบางคลิปก็สามชั่วโมงถ้าอยู่บนรถไฟเนี่ยจะสามชั่วโมง มามาแล้วทุกคนอย่ามานะฮะ น้องไปอัดรายการ Twilight Show พิธีกรจะถามเรื่องอะไรที่เราอยากรู้บ้าง ใช่ไหม น้องเขาก็ดังอยู่แล้วแหละวันนี้มิน่าล่ะถึงได้ไม่มีงานร้องเพลง ก็เพราะว่าไปอัดรายการ Twilight Show นี่เองว้ายน่ารักจังเลยทุกคนดูสิ ควบใหญ่เลยทุกคน โอ้ยควบใหญ่เลยอ่ะ ดีมันไม่พาลงทะเล โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้น้องไปร้องที่บ้านแพ้วสมุทรสาครแต่ที่แน่ๆยี่สิบห้ากันยาอ๋อยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เราไปเขาวังทุกคน นะจะไปงานเขาวังครั้งแรกในชีวิตแล้วก็น้องต้นข้าวไปงานนั้นด้วยอาจจะได้ไลฟ์สดหรืออาจจะไปถ่ายเฉยๆทุกคนนะอย่าลืมนะแล้วเจอกันนะใครจะไปเขาวังบ้างก็ไปเจอกันที่นั่นได้นะครับทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวเราไว้ลงโพสต์วันไหนรู้จะได้โพสต์ทุกคนเดี๋ยวดูอีกทีนึงเนาะว่าเอ่อมี Wi-Fi วันไหนนะจ๊ะ แต่ที่แน่ๆย้ายค่ายแน่นอนเลิกแล้วฮะไว้ใจไม่ได้และ True Move เราเสียงานเสียการมาก โชคดีนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ในคลิปต่อไปช่องนี้กลายเป็นช่องสำรองไปเลยทุกคนไม่ค่อยมีคนเข้ามาได้ดูเพราะมันปิดกั้นด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงนานไม่ได้ลงบ่อย ส่วนอีกช่องหนึ่งอ่ะมี เอฟ ซี น้องต้นข้าวตามเยอะเลยทุกคนจากเดิมพันกว่าคนตอนนี้ก็เจ็ดหมื่นเออเจ็ดพันกว่าคนแล้ว มาลุ้นกันปีนี้จะครบหมื่นไหมทุกคนได้มะม่วงตก มะขามทุกคนมะขามข้อเดียวจะเป็นเม็ดปั๊มๆแบบเนี้ย ทุกคนน่ากินไหม รสเนาะเนี่ยต้นมันอยู่ข้างบนเนี่ยทุกคนต้นใหญ่มากทุกคน โอเคนะก็ให้สู้